โอเค คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเราสามารถสแกนเช็คอินเข้าร้านสะดวกซื้อได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมอย่างที่ทราบข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ว่ารัฐบาลเนี่ยจะออกแอปไทยชนะขึ้นมาให้เราชาว Android ได้ดาวน์โหลดกันนะครับ มันก็จะช่วยให้เราสามารถเช็คอินเช็คเอาท์ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นายตึงเนี่ยจะมาทดลองใช้ให้ดูด้วยนะครับ ว่าดาวน์โหลดมาแล้วใช้ครั้งแรกจะเป็นยังไงต้องล็อกอินอะไรบ้างนะครับ คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store หรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ อันดับแรกเราก็จะเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันกันเลยครับปึ๊บโอเค พอในกรณีเข้าใช้ครั้งแรกนะครับ เขาก็จะให้เราอ่านข้อตกลง แล้วก็ติ๊กยินยอมได้เลยครับปึ๊บจากนั้นก็กดถัดไปนะครับปึ๊บต่อมาให้คุณผู้ชมใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราในการยืนยันตนนั่นเองนะครับ ใส่เข้าไปเลย หลังจากที่เราใส่เบอร์โทรเสร็จแล้ว เราก็กดเข้าใช้งานได้เลยครับปึ๊บจากนั้นรอการส่งรหัส โอ ที พี ยืนยันตัวตนนะครับ สักครู่หนึ่งโอเค ตอนนี้ก็มีรหัสส่งมาแล้วนะครับ สามสี่สอง เดี๋ยวผมดูใหม่ สามสี่สองหนึ่งศูนย์เก้า สามสี่สองหนึ่งศูนย์เก้า โอเค เป็นอันว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกดเริ่มต้นใช้งานที่ปุ่มด้านล่างได้เลยปึ๊บเรียบร้อยครับ พอเราจะใช้งานเนี่ย เวลาเราไปที่ร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับ ให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มสแกนตัวนี้ครับปึ๊บกดอนุญาตนะครับโอเค คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเราสามารถสแกนเช็คอินเข้าร้านสะดวกซื้อได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่สะดวกมากๆ แล้วเราก็จะเห็นว่าเวลาเราจะเช็คเอาท์เนี่ย มันก็จะง่ายมากๆครับ เราแค่กดปุ่มเช็คเอาท์นะครับ หลังจากที่เราซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชม แล้วเวลาเราออกจากร้านสะดวกซื้อเนี่ย เราก็สามารถกดเช็คเอาท์ได้เลยปึ๊บ แล้วก็ทำแบบประเมินนะครับ จากนั้นก็ส่งแบบประเมินได้เลยปึ๊บ เรียบร้อยถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกอยู่ระดับหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมลองนำไปใช้กันดูนะครับ ไหนๆเขาทำออกมาให้เราใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องของนายตึงนืดอีกเช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย